วิชาสุขศึกษาและพละศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสอง เรื่องฉลากอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพ โดยคุณครูปฏิภาณสุภักดี เครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์คุณภาพ เครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์คุณภาพ คือเครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือที่เราเรียกกันว่ามอก เป็นเครื่องหมายที่สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือเรียกว่าสมอ ที่เราได้อนุญาตให้แสดงเครื่องหมาย เพื่อบ่งชี้ว่าผลิตภัณฑ์นี้มีมาตรฐานตามที่กำหนดไว้ ซึ่งมีเครื่องหมายดังนี้ มาเริ่มที่เครื่องหมายที่หนึ่งนะครับ เครื่องหมายมาตรฐานทั่วไป เครื่องหมายที่แสดงการรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ มาตรฐานที่ไม่ได้มีการบังคับนะครับ ว่าได้เป็นไปตามเกณฑ์ที่สมก กำหนด ก็คือผู้ผลิตนะครับ สามารถยื่นขอใบอนุญาต แสดงเครื่องหมายดังกล่าวได้ด้วยความสมัครใจ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใด ก็สามารถยื่นขอใบอนุญาตได้นะครับ เช่นนะครับ ผลิตภัณฑ์อาหาร วัสดุก่อสร้าง วัสดุสำนักงาน เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นต้นนะครับ อ่า นี่ก็คือตัวอย่างนะครับ เครื่องหมายมาตรฐานทั่วไป ครูยกตัวอย่างมาก็คือพัดลมนะครับ นี่เราจะเห็นว่ามีเครื่องหมายมาตรฐานทั่วไปอยู่นะครับ ครับ ในเครื่องหมายที่สองนะครับ เครื่องหมายมาตรฐานบังคับ ก็คือเครื่องหมายที่อยู่บนผลิตภัณฑ์ที่กฎหมายได้กำหนดให้ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนั้นต้องมีมาตรฐานเป็นไปตามที่กำหนด หากไม่กระทำตามจะผิดกฎหมาย อันนี้ก็เพื่อเป็นการคุ้มครองความปลอดภัยของผู้บริโภคนะครับ เมื่อนำไปใช้งาน เช่นผงซักฟอก ยาจุดกันยุง ไม้ขีดไฟนะครับ เครื่องหมายที่สองนี่ก็จะต่างจากเครื่องหมายที่หนึ่งอยู่นะครับ เครื่องหมายที่หนึ่งไม่ว่าใครนะครับ ก็จะสามารถยื่นขอใบอนุญาตได้นะครับ ด้วยความสมัครใจ แต่ว่าเครื่องหมายที่สองนี้ต้องมีมาตรฐานเป็นไปตามที่กำหนดนะครับ ถ้าไม่เป็นไปตามที่สมอ.กำหนดแล้ว ก็จะไม่สามารถยื่นขอใบอนุญาตได้นะครับ โอเค นี่ก็จะคือเครื่องหมายมาตรฐานบังคับนะครับ ก็จะเหมือนกับเครื่องหมายมาตรฐานทั่วไปนะครับ แต่ว่าเครื่องหมายมาตรฐานบังคับนี่จะมีวงกลมอ้อมอยู่รอบนอกนะครับ นี่ครับ ครูยกตัวอย่างมาก็คือเครื่องปิ้งขนมปังครับ มาต่อที่เครื่องหมายที่สามนะครับ เครื่องหมายนี้ก็คือเครื่องหมายมาตรฐานเฉพาะด้านความปลอดภัย เครื่องหมายนี้จะแสดงบนผลิตภัณฑ์ที่เน้นเรื่องความปลอดภัยในการใช้งาน เพื่อแสดงว่าผลิตภัณฑ์นั้นได้ผ่านการตรวจสอบด้านความปลอดภัยแล้ว เพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ให้มีความปลอดภัยในการใช้งาน เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ สิ่งนี้จำเป็นมากๆนะครับ เพราะว่าถ้ามีเครื่องหมายนี้ ก็แสดงว่าเขาได้ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยมาแล้ว ถ้าเราไปเลือกซื้อเราก็ควรที่จะเลือกซื้อแบบผลิตภัณฑ์ที่มีเครื่องหมายความปลอดภัยนี้นะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นรูปของเครื่องหมายมาตรฐานเฉพาะด้านความปลอดภัยนะครับ ครับ สรุปนะครับ เครื่องหมายมาตรฐานทั่วไป เครื่องหมายมาตรฐานบังคับ เครื่องหมายมาตรฐานเฉพาะด้านความปลอดภัยนะครับ แต่ละตัวเครื่องหมายนี้ก็จะมีความแตกต่างกันออกไป ทั่วไปก็ไม่ว่าใครก็ขอใบอนุญาตได้ ส่วนเครื่องหมายบังคับก็ต้องเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ แล้วก็เครื่องหมายด้านความปลอดภัย ก็ต้องผ่านการตรวจสอบความปลอดภัยแล้วนะครับ แล้วก็เครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์คุณภาพ เป็นสิ่งที่ช่วยสร้างความมั่นใจในการเลือกซื้อ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ว่าได้รับรองคุณภาพจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้แล้วนะครับ ครับ การบ้านนะครับ ให้นักเรียนวาดภาพหรือติดเครื่องหมายเตือน หรือเครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์ที่พบในชีวิตประจำวันนะครับ พร้อมบอกว่าพบบนผลิตภัณฑ์ใดลงในสมุด สามภาพนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการบ้านนะครับ นี่นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นช่องเครื่องหมายนะครับ ให้เรานำภาพหรือว่า ให้เราวาดภาพลงไปนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะคือผลิตภัณฑ์ที่พบเครื่องหมายนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่ครูนำมาให้ดู ด้านซ้ายนะครับ ครูนำเครื่องหมาย liquid paper มานะครับ ครับ ด้านขวาครูก็จะบอกว่าน้ำยาลบความผิดหรือว่า liquid นะครับ เครื่องหมายที่พบนะครับก็คือเครื่องหมายมาตรฐานทั่วไปนั่นเองนะครับ ให้นักเรียนส่งการบ้านใต้คอมเมนต์นะครับ ก็คือให้นักเรียนทำลงในสมุดสามภาพ แล้วก็หลังจากนั้นให้ถ่ายรูปแล้วก็ส่งลงใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ครับ และคุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ